พีชานนท์คุกเข่าขอแพทณปภาแต่งงาน
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าหวานฉ่ำรับปีมังกรตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่ของแพทณปภาและพีชานนท์ที่ล่าสุดนะคะ ถือฤกษ์ประกาศข่าวดีรับปีใหม่ ด้วยการโพสต์ภาพคุกเข่าขอแพทณปภาแต่งงาน ที่ประเทศอิตาลีท่ามกลางบรรยากาศสุดหรูโรแมนติก หลังคบหาดูใจกันมาครบกำหนดคือ 2 ปีค่ะ โดยในภาพนะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่าสวมเพชรเม็ดเป้งให้กับแม่แพทพร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักก็ไปตามสืบตามอ่านกันเอาเองนะคะ และงานนี้นะคะก็ไม่พ้นเหล่าเพื่อนๆในวงการค่ะ และแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นอย่างมากอวยพรให้ทั้งคู่เนี่ยเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างราบรื่นพร้อมรับปีมังกร และดูแลกันตลอดไป แอดมินเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับเขาทั้งคู่ด้วยนะคะเรียกว่าคู่นี้นะคะ ก็ฝ่าดราม่ากันไม่หวั่นไม่ไหวเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆที่บอกว่าแม่แพทเนี่ยไม่ให้เกียรติพีชานนท์หรือข้อเปรียบเทียบต่างๆ ระหว่างสามีเก่าและพีชานนท์เอาเป็นว่าระยะเวลา 2 ปีนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยก็พิสูจน์แล้วให้แม่แพทเนี่ยตัดสินใจตอบ say yes ในครั้งนี้ค่ะยังไงก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งและเพื่อนๆคนไหนจะคอมเมนต์อะไรก็ขอให้สุภาพและอยู่ในขอบเขตกันด้วยนะคะ หลังจากนี้ก็รอลั่นระฆังวิวาห์กันได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่แต่บอกเลยว่างานต้องน่ารักและโรแมนติกมากๆค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset